นั้น เหมือนด้อยอิสรภาพ พระกาวรี
ช้าก่อน ก่อนที่จะพามึงเข้าไปจองจำ สถานที่กูจะนำมึงไปจองจำนั่นก็คือสถานที่กักขังของพระกาวรี มึงคือแม่ทัพ แห่งองค์กษัตริย์กฤษดากูจะไว้ชีวิตมึงหากมึงพูดจาโน้มน้าวให้พระกาวรีมาปรงใจรักกูได้กูจะไว้ชีวิตมึงแต่ถ้ามึงทำไม่ได้ มึงตาย เข้ามา พระกาวรี วันนี้ ข้าพา คนในแผ่นดินของเจ้ามา เพื่อเจ้าจะมีอะไร จะระบายกับเขา ข้าจะให้เวลาเจ้า และข้าจะรอความรักจากเจ้าอยู่
ขอพระทัยเพคะพระองค์
ทหาร ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพัง ไป
นี่ เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวก่อน เธอคงเป็นทหารที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่น่ะส่งมาช่วยหญิงสินะ
ใช้ครีมอะไรอะสวยจังเลยอะ องค์หญิงเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วจ้ะฉันเป็นองค์หญิงให้นามว่าพกาวลี
คือ เสด็จพ่อขององค์หญิงได้สั่งมาให้เก้าหม่อมฉันมาพาองค์หญิงกลับไปแต่เก้าหม่อมฉันก็ดันมาโดนจับซะด้วย เก้าหม่อมฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง นอกจากว่า แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที่
อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ปรารถนา เมื่อแนบกาย
ไอเพลงพวกนี้นะแม่นะมันเก่าไป เราต้องร้องเพลงแบบใหม่ๆเกี่ยวแบบใหม่ๆเพราะเราเป็นเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่ หอมหน่อย
มีใหม่แล้วใช่ไหมพี่แน็ก
ร้องได้แค่นี้อ่ะ หอมหน่อย จะได้ ไหม โปรดอย่าคิดเนียบอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย พี่หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี เอาแล้ว
หอมหน่อย
มารยาทดีด้วยคุณพี่
จะได้ ไหม พูดไม่ยากรักผู้ชายอะไร ไหนเป็นแบบนี้
ขอหอมนิดเดียว อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใครเราเขา จะให้พี
ไม่ละครับ
่ หอมฟรีไม่มีรับรอง หรือว่า พี่เคยขอหอมเลื่อยไป
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยมีผู้ชายจะคิดมาขอ หลอกขอ
แม้นหากไม่มี พี่ขอสมัครจับจอง เปิดอกบอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของแล้วหรือยัง
หอมหน่อย
ไม่เกรงใจใคร
โปรดอุทิศ แก้มขาวให้พี่ได้หอมสักครั้ง
แม้ หากเป็นตาย
ไม่ยอมแน่นายจากนา
ให้หอมน้อง เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
สุริยา ก็ไม่พอใจในองค์หญิง และความรักก็เข้าใจในรัก
ไอ้สุริยะ บังอาจ มึงทำร้ายจิตใจกู ในเมื่อมึงสองคนรักกันมาก กูจะให้ความรักของมึงทั้งสองคนสะสมเอาละวันรุ่งพรุ่งนี้กูจะจับมึงทั้งสองคนบูชายันทั้งเป็นต่อหน้าแขกต่างบ้านต่างเมืองคราวนี้ล่ะมึงจะได้ตายพร้อมกับความรักของมึง
สุรสิงห์โกรธมากสั่งบูชายันทั้งคู่
ทหารจับตัว ไป
ในฐานะที่หยามน้ำหน้าสุรรบสิงห์
ไม่ต้องกลัว เก้าหม่อมฉันคิดว่าเพื่อนเก้าหม่อมฉันต้องมาช่วยเก้าหม่อมฉัน
จริงไหมสุริยา
แต่ในเมื่อความรักและตายคู่กันได้เขาก็ยินดีทั้งคู่จับมือพากันไปตายตามคำสั่งของสุรบสิงห์เพื่อจับ